จุมเลียดนะครับถ้าเป็นภาษาใต้ก็ต้องออกเสียงอย่างนี้ครับ เพชร40,000ครับ
น้ำหนักนี่โอ้โหถือว่าน้อยจริงๆครับทำน้ำหนักเก่งมาก มาเจอกับจุมเลียดหรือว่าจุมเลียดนะครับ สาวจากแดนใต้ โอ้ถ้าเป็นมวยหญิงนี่ถือว่าลำดับต้นๆของใต้นะครับจุมเลียดเพชร40,000
ก็อยู่ในทีมคุณวิทยาเพชร40,000ครับโปรโมเตอร์ชื่อดังอีกคนหนึ่งนะครับ รูปร่างจันเล็กนะครับทางด้านของจุมเลียสโอ้โหชาบาเชอกุย 57.5 แต่ตัวเบลเลอร์เลยครับ บ่งบอกถึงการฟิตซ้อมนะครับสภาพร่างกายการคุมอาหาร weight training ครับจุมเลียสนี่ยอดฝีมืออยู่แล้วนะครับแต่ว่าแรงประทะแล้วครับเดี๋ยวดูครับ นี่ครับอาวุธนั้นสุดยอดครับรวดเร็วคล่องนะครับ นี่ครับสาวนครศรีเอาไปเรียนอยู่สุราษฎร์ธานีครับราชภัฏสุราษฎร์ธานี ครับเครื่องติดเร็วครับ ทั้งคู่
ก็ถือว่าออกตัวได้แรงทั้งคู่นะครับทั้งจุมเลียและก็ซาบา
ไม่ เบิ้ลให้ดูเลยครับแข้งซ้ายแข้งขวาแข้งหน้าแข้งหลังครับเตะไปเรื่อย
ประกบในนี่ไม่มีกลัวความใหญ่ของซาบาเลยนะครับ โอ้แข้งขวาครับห่างครับเจอแข้งของจุมเลียสบ้าง อาจจะต้องขยับเข้าใกล้อีกนิดครับจุมเลียสครับ
ซาบาเชอกุยนี่เครื่องดีเซลนะครับอาจจะร้อนช้าหน่อยครับแต่มาเรื่อยๆนะครับดูครับ
ต้องลงทุนหน่อย
อาจจะไม่ปราดเปรียวครับ นี่ครับมาแล้วฮาเล่ฮาเล่ฮาเล่ครับลุยลุยลุยสู้สู้สู้นะครับ
โอ้ออกแข้งตลอดนะครับคู่นี้ ไม่ต้องมีช่องไฟเลยครับ มีจังหวะต่อยได้ต่อยมีจังหวะเตะได้เตะครับสับไปที่ต้นขาของซาบา มีหมัดอัปเปอร์คัตครับสวย โอ้โหใช้หมัดดีจริงๆครับซาบาเชกุย
เอาแล้วครับดูแล้วครับมาแล้วครับ ซาบาเครื่องติดแล้ว โอ้โหดูครับหมัด นี่ครับสังเกตทักษะการออกกำปั้นนะครับชาวต่างชาติจะเน้นกว่าคนไทยครับ ของเรานี่สอนแต่ปล้ำฟัดตีเข่าวางแข้งนะครับจริงๆแล้วกำปั้นนั้นทรงพลังอยู่แล้วนะครับ พยายามกากบาทขวางหน้าครับจุมเลียส
แบกเครื่องติดเร็วครับคู่นี้2 นาทีแรกนี่ใส่กันยับครับ โอ้โหเข้าไปต้องระวังครับเจอหมัดขวาของซาบาอีกแล้ว แลกกันคนละหมัดคนละทีคนละแข้ง เข่าคลุกวงในครับอิงโอ้เดินลุยแหลกแล้วครับมาแล้วครับหมัดชุดของซาบา
โอ้โห แม่ยิ่งกว่าปืนกลกดอัตโนมัติ automatic เลยครับมา ดูครับเดินจิ้มเดินต่อยเดินจิ้มเดินต่อยแล้วรวบในครับ จุมเลียก็สู้ดีเหลือเกินครับ
โอ้น่าจะต้องดูกันไปปลายเลยครับคู่นี้ครับใครเหลือแรงเยอะนี่น่าจะเป็นฝ่ายกำชัยครับแต่ว่าตอนนี้นี่ใส่กันแหลกครับไม่มียั้งไม่มีออมโอ้โหเข่าซาบาแหลมแหลม วงในครับมาลุ้นวงในครับจุมเลียดก็ยังตีไม่ได้ครับ แม่มีแต่จังหวะถีบนะครับจุมเลียด หมัดขวามาเลยครับเริ่มจะช้าลงแล้วครับจุมเลียด
โอ้ย โอ้ย เตะยอดหน้าทีบยอดหน้าต่อยอีกแล้วครับ แม่ซาบาก็โดนนะครับแต่ว่านี่ครับลูกเสียดสีนี่นะครับ โอ้โหความแข็งแรงโครงสร้างใยกล้ามเนื้อนี่มีผลเลยนะครับ
โอ้โหแกเตะแกถีบอย่างกะถีบพันชิ่งบอลเลยครับ ซาบา ดูเหมือนว่าจะช้าๆลงไปนิดนึงครับจุมเลียด แต่ว่าดูอาวุธของซาบาเชกุยนี่ความหนักหน่วงรุนแรงนี่ยังถือว่าคงเส้นคงวานะครับ มาแล้วครับหมัด 1-2 แข้งขวา
โอ้โหหมัดไม่ถึงแข้งตามเลยนะครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวครับจุมเลียก็สู้ดีเหลือเกินครับสาวนครศรีคนนี้ ใจเด็ดจริงๆครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
ก็
แลกเป็นแลกเลยครับ
ประเภทตัวเล็กใจใหญ่เลยครับจุมเลียด เดินเข้ามาครับแข้งซ้ายไป
โอ้แต่ว่าเตะแล้วมันไม่สะเทือนนะครับปัญหาตรงนี้แหละครับ นี่ครับพอชาบาศาสตร์ไปนี่มันเห็นนะครับโดนแล้วมันแกว่งครับ ขนาดบังๆนะครับดูครับ โอ้โหดูครับร่างกาย
อาวุธนี่มาหลากหลายจริงๆครับซาบาเชอกุยครับมาครบเครื่องดูตอนนี้มีศอกงัดครับมีเข่าอัดตาม จุมเลียต้องดูจังหวะดีๆเข้าไปครับ ต้องดูจังหวะดีๆหน่อย ตอนนี้ได้เปรียบได้ใจเลยครับซาบาเชอกุย
โอ้
และเก็บอาการดีจริงๆครับไม่รู้ว่าเหนื่อยหรือเปล่าครับซาบา
หน้านี่นิ่งมากนะครับ หน้ามาแบบเขาทรายแกเล็กซี่เลยครับ หน้าเดียวนะครับ ซาบาเชอกุยขณะที่จุมเลียนั้นพยายามทุกวิถีทางครับ บังโต้คืนแต่ว่านี่ครับเตะไปเหมือนเตะท่อนหินแหละครับ
โอ้โหถอนหายใจเลยครับจุมเลียด
หน้าตานี่แดงกลับไปหมดแล้วนะครับแต่ยังสู้อยู่นะครับ
โอ้โหมีสลับเท้าเตะซะด้วยนะครับซาบาหมัดขวามาอีกแล้ว หมัดขวานี่มาเรื่อยๆนะครับต่อยไปที่บริเวณศีรษะตอกศอกเข้าไปอีก ก็ถือว่าหันเหชีวิตมาเลยครับซาบาเชอกุยครับ มาเป็นนักมวยซะเลย ดูการเดินมวยดูการต้อนมวยครับซาบาเชอกุยไม่ธรรมดาครับ ฝึกวิชามาจากคุณสมนึกพัฒบุรีหรือว่าคุณหนุ่มน้อยสิงห์ป่าตอง ขยับเข้าไปครับเอาแข้งซ้ายมาครับจุมเลียดโอ้โหแต่ว่าแข้งของซาบานี่ยาวเหลือเกินครับ อย่างที่คุณเชื้อชายบอกแล้วครับออกแล้วมันเห็นนะครับเห็นชัดจริงๆ
ตรงกันข้ามก็ต้องชมจุมเลียดนะครับสาวนักสู้ร่างเล็กๆครับ จากนครศรีธรรมราชสาวราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ ตอนนี้ก็โด่งดังไปแล้วนะครับเป็นสินค้าขึ้นห้างไปแล้วครับ พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับมีรายการต่อเนื่องครับ ต่อยในไทยบ้างต่อยในต่างประเทศบ้างนะครับจุมเลียด แน่นอนครับน้องๆเหล่านี้ ก็จะทงต่อยอดครับรุ่นหลังๆต่อไปนะครับ กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมครับที่นี่ ไม่ส่งเสริมการพนันอยู่แล้วดูครับแข้งสวยนะครับนี่ดึงวางสวยนะครับ แต่ว่าพอทีต่อทีครับแม่ ยังกับ10 ล้อชนมินิบัสนะครับดูครับ คุมน้ำหนักเก่งมากครับโอ้โหชบาเชกุย พยายามฮึดขึ้นมาครับจุมเลียดนะครับ
ไม่หมดก็เหลือน้อยเลยครับจุมเลียตอนนี้ครับแต่ว่าอยู่ที่ใจเลยครับใจยังสู้ครับ ถ้าใจมีนี่อะไรมันก็มาครับ แต่สบาก็เหมือนว่าจะผ่อนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าออกเยอะเลยครับ
ก็ใช้พลังงานมาตั้งแต่ยกต้นๆเลยครับ3 ยก 9 นาทีก็จริงนะครับแต่ว่าไม่มีเต้นไม่มีผ่อนเลยครับ ใส่กันเต็มที่ครับใส่กันเต็มพิกัดครับอย่างที่โจทย์ตั้งไว้ครับ โอ้โหคนเตะก็ทนคน ออกแรงก็เหนื่อยแล้วครับ ต้องชื่นชมครับเป็นคู่ที่สนุกนะครับ อาวุธฝีมือนั้นไม่เยอะ
และเป็นสาวฝรั่งเศสครับซาบาเชอกุยครับ อาศัยความแข็งแกร่งเอาชนะคะแนนจุมเลียดเพชร40,000ไปได้